ไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ รอบนี้นะ ไปติดเกาะที่ภูเก็ตกันจ้า คือคำว่าติดเกาะทุกคนคือแค่นั่งเรือสปีดโบ๊ท10-15 นาทีเนี่ยก็มาถึงที่พักที่รีวิวในวันนี้กันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันแบบถึงแม้จะมาติดเกาะแต่มันไม่เบื่อเลยทุกคนมี activity ให้ทำเยอะวิวสวยนะคะ ห้องพักก็สวยชายหาดก็สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่มีดีอะไรบอกเลยนะว่าปุ่นอะอยากจะกลับไปอีกแน่นอนนะคะ เป็นที่พักที่ประทับใจมากๆ แห่งหนึ่งในภูเก็ตเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นี่กันนะคะ ว่าน่าพักน่าไปเที่ยวขนาดไหน ไปดูกันค่ะ เริ่มจากออกเดินทางกันเลยนะคะ มาถึงที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยก็จะต้องมาที่ท่าเรือที่นี่นะคะ มันจะมีออฟฟิศของเขาที่เป็นจุดเช็คอินนะ ที่เราจะเข้าพักนะคะ ซึ่งเขาจะมีเรือมารอรับเราเป็นรอบๆนะ อันนี้ฟรีนะทุกคน เป็นเรือสปีดโบ๊ทประมาณนี้นะคะ คือนั่งชิลมากทุกคน 10-15 นาทีเท่านั้นก็ถึงที่พักแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มาตามรอบเขาเนี่ยก็ต้องนั่งเรือเข้าไปเองนะ อันนี้ก็แต่จริงๆเขามีรอบเรือหลายรอบนะคะ ลองเช็คกับโรงแรมดูก็ได้ พอมาถึงแล้วนะคะ ก็รอเข้าที่พักนะ รอเช็คอินนะคะ ห้องพักเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ ห้องน้ำมีความแบบเฮ้ยแนวอะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโทนแบบว่าอบอุ่นนะทุกคน คือเป็นโทนไม้ ซึ่งปุ่นชอบการตกแต่งแบบนี้มากๆเลยนะ มันรู้สึกแบบ feel แบบนอนพักอบอุ่นสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมระเบียงนะ ซึ่งเราก็จะเห็นเป็นสระที่ใหญ่มากๆ แต่จุดนี้ก็คือแค่เล็กๆ จิบๆของเขานะคะ เพราะว่าสระที่นี่คือไฮไลท์เขาใหญ่มากจริงๆทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีแค่สระเดียวมีหลายสระด้วยนะคะเดี๋ยวออกไปดูวิวสระน้ำกันบ้างนะคะ คือมันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมากจริงๆทุกคน คือมันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวมีอีกหลายจุดเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถลงจากตรงเนี้ยบันไดตรงเนี้ยแล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะ ที่พักที่นี่ก็คือจุดเด่นเรื่องสระว่ายน้ำใหญ่จริงๆ มาดูบรรยากาศรอบๆที่พักกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าที่พักเนี้ยชื่ออะไร
นี่ก็คือโรงแรมชื่อว่า Island Escape นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในรอบๆโรงแรมกัน ทั้งเกาะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศของทั้งโรงแรมเลย แล้วก็มีมุมให้เดินเล่นเยอะมาก แล้วก็มันให้ feel แบบเป็นป่าๆเลยทุกคนเขาปลูกต้นไม้ไว้สวยนะคะ และอันเนี้ยก็จะเป็นห้องแบบพูลวิลล่าเนอะที่นี่เขาจะมีห้องหลาย type นะคะแล้วก็ตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นมุมไว้ให้น้องๆหนูๆเล่นน้ำนะ ใครพาเด็กๆมาก็มาเล่นตรงนี้ได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่แบบว่าเฮ้ยเพลินๆนะ ผู้ใหญ่ก็คือเข้ามาเล่นได้เหมือนกันนะคะ จุดนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยสนุกอยู่นะ แล้วเขาก็จะมีสระว่ายน้ำในโซนอื่นๆอีกนะคะ ที่เราสามารถไปเล่นได้อีกหลายที่เลยนะมาที่ชายหาดกันบ้างนะคะนะจุดเนี้ยจะเป็นที่ที่เราสามารถมายืมพวกบอร์ดต่างๆ ไว้เล่นทะเลได้นะคะ แล้วก็บรรยากาศของทะเลเนี่ยก็คือยามเย็นค่อนข้างสงบเงียบเหมือนให้ feel ว่าเรามาติดเกาะจริงๆนะทุกคน หาดเขากว้างนะคะ คือทั้งหาดมันเหมือนเป็นของเราเลยอะแล้วก็ มันให้แบบอารมณ์แบบว่าเรามาพักผ่อนชาร์จพลังอะทุกคน ที่นี่นะคะมีน้องปูเสฉวนเยอะมากยั้วเยี้ยไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยแค่แอ่งน้ำเล็กๆ ทุกคนดูสิปลาเต็มไปหมดเลยนะคะ บ่งบอกถึงว่ามันเงียบสงบแล้วก็ธรรมชาติโอเคมากๆเลยนะ อาจจะมีบางมุมนะคะที่มีความเป็นโขดหินบ้าง แต่มันก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบนะ จุดเนี้ยคนมาถ่ายรูปกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
เดินสักพักมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอนี่อ้าวปูทะเลตัวใหญ่มากนะคะ มาหลบอยู่ตรงนี้นี่เองนะ แล้วก็ดูท้องฟ้าสิทุกคนมันมีความส้มๆเหลืองๆคือสีแปลกมากนะคะ แล้วก็ตัดกับน้ำทะเลสีเขียวเนาะก็เลยแบบเฮ้ยมันสวยอ่ะก็เลยถ่ายรูปเพลินๆไปเลยนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันมืดแล้วก็เลยวันนี้คงไม่ได้เล่นน้ำนะคะ แต่ว่าหาดที่เนี่ยเขาเล่นน้ำได้นะปุ่นก็เลยว่าอาจจะมาเล่นเวลาอื่นนะคะ พอเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอกับจุดนี้นะ จะเป็นจุดอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือจุดสระน้ำริมทะเลเนอะซึ่งก็จะเป็นมุมที่ว่ายน้ำแล้วเห็นทะเลได้นะคะ ตรงนี้ก็มีคนมาเล่นน้ำกันเยอะเลย ก็ขอลาภาพบรรยากาศคืนนี้ที่นี่ละกันนะ มาต่อกันที่ช่วงเช้านะคะ ปุ่นว่าไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คืออาหารเช้านะ เพราะว่าที่เนี่ยอาหารเช้าเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายดีทีเดียวเลยนะคะ มีทั้งอาหารฝรั่งนะคะ รวมถึงพวกข้าวต้มอะไรพวกนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็มี แต่ว่าปุ่นว่าจุดเด่นของเขาคืออาหารฝรั่งนะ อย่างเช่นไข่พวกนี้ก็คือมีให้เลือกหลายอย่างเลยไอตัว fried egg ตัวนี้อร่อยมากนะ ใครไปต้องลองกินนะคะ แล้วก็จะมีซาลาเปานะ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ยังมีพวกข้าวต้มแบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่าซุปมิโซะแบบนี้ก็มีนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนสลัดต่างๆนะคะ เมนูผลไม้ต่างๆ ก็คือมีให้เยอะเลือกหลายอย่างเลย แยมต่างๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านแบบนี้เลยนะคะ ให้เราปิ้งกันเองได้แบบนี้เลยนะ คือปุ่นไม่ได้กินนะ แล้วก็จะมีพวกคอนเฟกต่างๆนะ แล้วก็มีขนมพวกลอดช่องพวกอะไรแบบเนี้ย คือหลายอย่างจริงๆนะ แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ ปุ่นว่าน้ำผลไม้ที่นี่อร่อยมาก คือเขาคั้นสดจริงๆ ไม่มีแบบน้ำส้มสังเคราะห์เลย คืออร่อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกโคคัตต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว คือปุ่นว่าอาหารเช้าเขาค่อนข้างหลากหลายนะ แล้วก็อันนี้เป็นมันบดอร่อยนะคะ แล้วก็มีพวกข้าวผัดผัดซีอิ๊ว แล้วอันนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย มาลองกินกันนะคะ เมนูเนี้ยคือแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะไม่ได้คาดคิด คือปุ่นว่าเขาทำอาหารฝรั่งค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะที่นี่รสชาติใช้ได้เลยนะคะ ก็เขาคงทำเอาใจแขกต่างชาตินะคะ เพราะตอนที่ไปเนี่ยไม่มีคนไทยเลยจ้า มีแต่ต่างชาติล้วนๆนะ เมนูนี้ก็ใช้ได้นะคะ เป็น poached egg กับ smoked salmon นะ อร่อยดีทีเดียวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่เบิ้ลเลยอ่ะติดใจมาก fried egg นะคะ มันจะมีความแบบกรุบกรุบกรอบๆตรงไข่อะอร่อยมากจริงๆอันนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบว่าออมเล็ตออมเล็ตเขาก็อร่อยนะ หอมนมหอมชีสนะคะ คือเขาใส่เครื่องมาแบบไม่กักไม่ห่วงเลย แล้วก็มุมนั่งทานอาหารเช้าแนะนำเป็นมุมนี้นะ คือมันเหมือนให้ feel เรานั่งดูเกาะนั่งอยู่บนเกาะต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมเค้กขนมหวานต่างๆ ด้วย รวมถึงกาแฟนะคะแล้วก็สั่งเขาได้เลยนะ แล้วก็นั่งจิบกาแฟกินขนมดูวิวแบบนี้ไปก็คือชิลมากจริง ๆ ทุกคนนั่งเพลินเลยนะ รู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนได้มาพักผ่อนอะได้หยุดเวลาอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่ชายหาดตอนเช้ากันบ้างเนอะเพราะว่าเมื่อวาน EP ที่แล้วอะตอนเย็นอะชายหาดมันค่อนข้างมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ มาดูกันว่า
เฮ้ยน้ำมันใสนะทุกคนดูสิใสเลยแล้วบรรยากาศตอนเช้าพอมีแสงแดดอ่ะเฮ้ยวิวมันแบบดีมากๆสีน้ำทะเลก็คือสวยเป็นสีเขียวสดเลยนะคะเรียกง่ายๆว่าโอ้โหมุมนี้คือดีจริงๆนะถ่ายรูปได้แบบเป็นร้อยๆรูปได้เลยนะทุกคนแล้วมันให้ feel แบบเหมือนเราอยู่เกาะจริงๆอะเนาะอ่ะมามุมสระว่ายน้ำกันบ้างที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขานะคะว่ามันเป็นสระที่ใหญ่มากๆคือว่ายไปเลยจ้าเอาห่วงยางมาว่ายก็คือแบบโอ้โหใหญ่จริงๆแล้วก็มันจะมีเป็นมุมแบบอ่างน้ำวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเยอะอะทุกคนแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะคะเนี่ยก็ถ่ายรูปไปเล่นน้ำไปมีมุมแบบหลบแดดอะไรอย่างงี้ก็มีนะคือเขาปลูกต้นไม้ได้สวยจริงๆนะคะแม้กระทั่งข้างๆตึกก็มีต้นไม้เนาะแล้วก็สระเนี่ยคือไม่มีคนเยอะเลยนะเล่นได้สะดวกเลยนะคะรวมถึงสไลเดอร์เนี่ยผู้ใหญ่เด็กอะไรก็คือมาเล่นได้เลยแล้วก็จะมีจากุซี่ให้แช่อ่างอยู่ตรงนี้นะคะก็คือแบบเฮ้ยมันมี activity ให้ทำเยอะอะเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นโซนแบบห้องพักที่สามารถลงมาเล่นน้ำได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทะเลในช่วงเช้านะแดดมันแบบสดใสอ่ะจะเห็นว่าฝรั่งเขามาเล่นบอร์ดกันเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่า หาดตรงนี้จริงๆมันเล่นน้ำได้ดีทีเดียวเลยนะเนี่ยดูดิเขามาเล่นกันเยอะเลยเนี่ยแล้วหาดมันดูสงบร่มรื่นน้ำก็สวยน้ำใสนะคะคือปุ่นเสียดายนิดนึงว่าปุ่นไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะแต่ว่าได้เล่นน้ำสระก็โอเคแล้วค่ะนี่น้องปูลมที่นี่ก็เยอะนะคะปูเสฉวนที่นี่ก็เยอะเหมือนกันคือแบบเฮ้ยแค่นั่งดูพวกเนี้ยก็เพลินแล้วอะ
มันชิลมากจริงๆทุกคนมันเหมือนแบบได้หลีกหนีความวุ่นวายอะมาหลบอยู่ที่เกาะนี้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเกาะแล้วก็มีโรงแรมอยู่แค่ที่นี่นะคะมันก็เลยทำให้มันไม่พลุกพล่านเลยชายหาดคนก็น้อยนะเล่นน้ำได้สะดวกสบายเลยนะแล้วก็ชายหาดเขาเนี่ยน้ำก็ตื้นนะคะแล้วก็กว้างแล้วก็คลื่นเนี่ยไม่ได้แรงมากทำให้เล่นน้ำได้ทุกมุมเลยขอถ่ายภาพ slow เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่ประทับใจจริงๆแล้วก็ได้เวลาที่จะต้องเช็คเอาท์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปขึ้นท่าเรือเหมือนเดิมนะเขาก็จะมีรถกอล์ฟนะคะมาส่งเราที่ท่าเรือแบบนี้เลยนะพนักงานก็จะพามานะคะแล้วก็จะมีเรือของโรงแรมเนี่ยมารับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นท่าเรือของโรงแรมเลยก็ bye bye นะไว้เจอกันใหม่นะยังไงต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะคะว่าเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ประทับใจมากๆนะคะสำหรับที่พักในภูเก็ตนะใครที่อยากมาเที่ยวแบบสงบเหมือนได้ feel มาติดเกาะนะคะแนะนำที่นี่เลยค่ะ